ครับ กรณีที่กกต.สั่งให้มีการลงคะแนนใหม่ เฉพาะหน่วยที่4หมู่ที่4ของตำบลโพนสูงนะฮะเนื่องจากว่า เกิดข้อผิดพลาดในเรื่องของการฉีกบัตรนะฮะฉีกบัตรเลือกตั้ง เนื่องจากว่าไปฉีกตามรอยประนะฮะไม่ได้ฉีกตามรอยปรุนะครับซึ่งกระบวนการอาจจะทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตเฉพาะบัญชีรายชื่อนะครับซึ่งกกต.ก็ได้มีมติสั่งให้มีการลงคะแนนใหม่ ในวันที่ 22 ที่จะถึงนี้นะครับก็ จะเชิญชวนประชาชนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเหมือนเดิมนะครับเฉพาะบัญชีรายชื่ออย่างเดียวครับ ส่วนแบบแบ่งเขตกับประชามติก็สามารถดำเนินการไปได้เรียบร้อยและส่งผลคะแนนเรียบร้อยแล้วครับเหลืออันเดียวครับ
ครับที่หน่วยนี้มีกปนกี่ท่านครับ
กปน. 9 ท่านครับรปภ. 2 ท่านครับที่จะดำเนินการต่อไปครับ
ผิดพลาดกี่รายครับกี่ท่าน
กรณีเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนของกปน.ในเรื่องของการฉีกบัตรนะครับซึ่งไปดู รอยปรุด้านหลัง ก็ฉีกไปจำนวนหนึ่งครับ ซึ่งมุมมองก็คือ งดการนับคะแนนนะฮะก็เสนอกกต.ให้มีการลงคะแนนใหม่เฉพาะบัญชีรายชื่อครับ ส่วนกปน.เราก็พิจารณาแต่งตั้งกปน.ท่านใหม่ซึ่งเป็นข้าราชการทั้งหมดครับ มาดำเนินการเลือกตั้งครั้งนี้
ชุดเดิมจะมีความผิดไหมครับ
ชุดเดิมเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนก็ขึ้นอยู่กับทางคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าจะพิจารณา อย่างไรในส่วนนี้นะครับซึ่งก็ได้ให้ถ้อยคำทั้งหมดแล้วและก็ส่งส่วนกลางไปแล้วครับ
ซึ่งยังไม่ทราบว่าจะมีความผิดหรือไม่ใช่ไหมครับ
ยังไม่ทราบครับเป็นอำนาจของคณะกรรมการการเลือกตั้งครับ
ครับแล้วการเลือกตั้ง อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเลือกตั้งใหม่เนี่ยค่าใช้จ่ายตรงนี้กปนที่มีความที่ผิดพลาดเนี่ยจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยไหมครับ ค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่าย ก็ต้องรอกกต.ครับเพราะว่า คณะกรรมการการเลือกตั้งจะเป็นผู้พิจารณาตรงนี้ครับ ส่วนการดำเนินการช่วงนี้เราก็ ค่าใช้จ่ายวัสดุอุปกรณ์เราใช้ชุดเดิมนะเพียงแต่เพิ่มเติมก็คือเรื่องบัตรเลือกตั้งแค่นั้นครับ